ตลาดสัญญาซื้อขายสินค้าล่วงหน้าหรือว่า TFEX นะครับล่าสุดนี้เองมีการเปิดตัว Product ใหม่ขึ้นมานะครับเป็นสินค้าก็คือ
ค่ะ
TFEX Japanese Rubber Future
อืม
เริ่มเทรด 30 พฤศจิกายนนี้นะครับเป็นการซื้อขายสัญญาที่อ้างอิงกับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ครับ บริษัทสัญญาซื้อตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือ TFEX นะครับเปิดซื้อขายสินค้าใหม่ TFEX Japanese Rubber Future ยางพาราล่วงหน้าที่อ้างอิงราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่น หรือว่าตลาด JPX นั่นเองนะครับหรือว่าตลาดโทคอมเดิมเริ่มซื้อขายตั้งแต่ 30 พฤศจิกายนเป็นต้นไป Japanese Rubber Future นะครับจะซื้อขายเป็นสกุลเงินเยนต่อกิโลกรัม แต่ชำระราคาและคำนวณกำไรขาดทุนเป็นเงินบาท โดยกำหนดให้ราคายางที่เปลี่ยนแปลงในทุกๆเยนมีค่าเท่ากับ 300 บาททำให้ซื้อขายได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน และสะดวกกว่าการไปเปิดบัญชีซื้อขายในต่างประเทศครับ นอกจากนี้ Japanese Rubber Future มีขนาดสัญญาเทียบเท่ายางหนัก 1 ตัน และชำระราคาเป็นเงินสดไม่มีการส่งมอบครับ ผู้ลงทุนสามารถซื้อขาย Japanese Rubber Future ใน TFEX ได้ต่อเนื่อง ตั้งแต่เวลา 9:15 น.ถึง 16:55 น.ผู้สนใจสามารถติดต่อบริษัทสมาชิก TFEX ที่หรือดูรายละเอียดเพื่อสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดสินค้าและโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่ www.tfex.co.th ครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจนะคะ และคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ในการบริหารความเสี่ยงนะสำหรับคนที่มีสินค้าอยู่แล้วนะคะ
ครับ
หรือว่าสำหรับใครนะคะที่มองเห็นโอกาสในเรื่องของการทำกำไร ก็สามารถใช้ตลาดนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ